มือโปรเฮาพี่น้องเอ้ย บ่าวจิ๋วมาปิ้งปลา โอ้ ปิ้งปลาหรือเผาปลาเฮ้ย
ปิ้ง ปิ้ง
ปิ้งปลาบ่ อันนั้นบ่ ได้ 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 ได้ซะ สบายดีอีกรอบเด้อพี่น้องเนาะ พากันมาเผาปลากระท่อมบ่าวม่อนเด้อพี่น้อง สิเว้าบ่ดังแน่เด้อพี่น้อง เพราะว่าให้เขาเจ้าสงบเสงี่ยมสตินิดนึง ประมาณนี้ เบิ่งแน่ ปลานะจิ๋วมันสิไปเบิดแล้ว เออ เอาขึ้นมาเลย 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 ใช่ตัวใหญ่ ผู้บ่าวเพิ่นก็อยู่พุ้นแหละ บ่าวม่อน บ่าวกรวง กับบ่าวหัวล้าน บ่าวหัวล้านน่ะอยากมีเรื่องมื้อนี้นะ อยากเลือดออก
อยากเจ็บ
อยากเจ็บ หาเรื่องเจ็บบ่ ได้แล้วบ่ยาชาน่ะ
ยาชาน่ะมีเท่าไหร่เอามาให้เบิด
คนมาบ่
ถ้าเบิ่งโลดเพิ่นนั่น อิหยัง เพิ่นสิให้ เจ๊ะ เจ๊ะ ลองเบิ่งบ่เฮ้ย เออ ลองเบิ่งน้อยๆ หนึ่ง ใส่
สิลองบ่
ฮะ
ตัวสิลอง
โอ้ ได้
ซักตัวนะ
ซักอีหยังล่ะนี่ กันนี่ก็คือลิงพอแฮงเลยเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งนี่คือลิงพอแฮงเลย สิให้ซักอยู่
บ่ได้เฮ็ดงานบ่
เออ ตั้ง
มา มา
ปรับได้สะบ่จิ๋ว ต้องหันนอนพุ้นเด้อ บรรยากาศดี
มา มา เลยนะพี่น้อง
บ่ นี่แหละนั่ง ว่าสิพากันมากินปลาพี่น้อง อยู่อันหนองบ่าวม่อน แต่ว่าอันมาแล้ว แล้วเพิ่นตึกได้ปลาอยู่ประมาณส่ำนี้แหละ เดี๋ยวสินับเลย สอง สี่ หก แปด เก้า 10 13 โต แต่ว่าแต่ละโตก็สิประมาณนี้ ประมาณ 13 โตนะพี่น้อง
กูไปผู้เดียวก็ได้นะ
จะจ่มอิหยัง โอเค ให้เพิ่นจ่มอันนี้ อุ้มอ้ำอุ้มอ้ำซะก่อนพี่น้อง แล้วบ่าวจิ๋ว บ่าวจิ๋วหันหน้ามาดู เออ เดี๋ยวแคปไว้อันเฮ็ดหน้าปกนิดนึงเนาะพี่น้องเนาะ เออ คักแล้วบ่าวจิ๋ว นั่งปิ้งปลาอยู่ข้างกระท่อม เบิ่งพุ้น
อยู่ซื่อๆ บ่เป็น หาเรื่องเจ็บวะ
หาเรื่องเจ็บโตเลย เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งปลาดิพี่น้อง
หมู่เดียวกัน
เบิ่งปลาครับพี่น้อง ที่เฮาเผากัน เพีย พลิกเบิ่งดูเฮ้ย ไหม้แล้วบ่จ๊ะ
ต่างแล้วแม่นมันต้องเอามีดเตอร์มาโกนนะแม่ ต่างกระตุ่มนะ
โอ้ ไปใช้ต้องเด้อกับหอยใช้ ใช้มีดโกนหรือบ่
เดี๋ยวรอก่อนพี่น้อง ให้บ่าวจิ๋วเพิ่นพลิกซะก่อนเนาะ ให้สีแดงๆ หอมๆ ซะก่อน ก็นั่งย่างปลาหัวเราะกันไปมาพี่น้อง โอ้ย กล้องก็ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บจักหน่อย ทางปุ้นน่ะสิพากันลงเส้นลงลายกันนะ
ได้ลงให้เลยเด้น่ะ ลงสีให้เลยเด้ บ่ซัน ลงสีแล้ว
โอ้ย แขนกูสิโป่งก็ย้อนอันยานี่
ต้องเด้อเพิ่นนั่นน่ะบ่ กัดแขนบ่
อ๋อ
เป็นหยัง
ทาลิ้นใส่มัน
ทาลิ้น ทาลิ้นใส่
ยามันไม่หยอด มันมาทำแบบนั้นเด้ มันมอน
อยู่หนัง อยู่ข้างหนองบัวนี่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศฟิลๆ สบายๆ นิดนึงนะพี่น้อง ฉลองเกี่ยวข้าวแล้วเนาะจิ๋ว เดี๋ยวเฮาจะค่อยไปเบิ่งกันเนาะ ว่าสิเพิ่นสักลายอิหยังกัน สักลายขี้เกียจน้อยบ่
สักลายปลาเอาแต่หัวมัน
เดี๋ยวค่อยไปเบิ่งกันพี่น้อง เอาเพิ่นสิเข้าลิงเข้าลายเพิ่นแล้วโอ้ย
เข้าก้าน
เข้าก้าน
เอาบ่ซ้ำนี่
ยังเลยจักหน่อย ยังบ่ได้สุกซ้ำจิ๋ว จะได้กินแล้วบ่ บ่จิ๋ว เอาบ่โตใหญ่เขาก้าง ข้อยหิวข้าวเลย
บ้า
เพิ่นสิสักลาย
เป็ดที่โต
แซ่ แซ่
ฝีมือข่อยนี่บ่ต้องห่วง
ก็ได้กินนำกัน
โรงงานแสงคำน่ะ บ่ฮ้องก็ได้กินเมื่อคืนน่ะ ฝีมือข่อย
ฝีมือ
เป็นเดือนแล้วได้
บ่
เฮาบ่ได้ลงอะ
บ่พอ 2 เดือนแล้วบ่
แต่ก็บ่มีไผเฮ็ดกินอีกเนาะ
ไผเฮ็ดกิน มีผู้ใดลงไป งานโอทีก็บ่ได้เฮ็ด
มื้อแลงเหรอ
เฮ็ดงานบ่มื้อแลง
มันเป็นไผวะ
ไผวะ
ม่อนให้เป็ดตัวสีต้ม
ม่อนสิเฮ็ดหยังน่ะ สิจี่ข้าวบ่
บ่ว่า ให้เป็ดตัวสีต้ม
อันเด้ นั่นๆ เป็ดน่ะ ล่างลุ่นๆ อยู่นั่นน่ะ บินลงน้ำอีกแล้ว วัด นั่นๆ เล่นน้ำต่ำๆ อยู่นั่นน่ะ ไก่งวง
สักลาย สักคนหลายมันจังม่วน
นี่คน อาสิแบ่งให้
คนหลาย คนหลาย บ่แม่นคนหลาย
เออ
หูนั่น
หูหากินเลยได้นี่นะ
โอ้
กินตรงกินตำเนี่ยมัน
บอกกันจะเสี่ยวบัดเท่าบัดจิตเนาะ
อันไหน
มันสิชัก มันสิได้แต่เก็บ
เอ้ย เอ้ย มาพี่ ฮาย
คนน้อย
คนน้อย สวัสดีค่ะเร็ว
สบายดี
สวัสดีค่ะ
สบายดีพี่น้องว่าซี่
เฮาลืมสบายดี
โชว์พุงกันแล้ว เป็นหยังดอกเนาะ ถ้ากินปิ้งปลาเด้อ
สบายดีพี่น้อง
เออ กินปิ้งปลา
มื้อนี้สิลองของ
ปิ้งปลา
สลองหยัง
ขอโทษเด้อ เสื้อบ่ได้นุ่ง
โอ้ย คนบ่มีเสื้อเนาะ
มื้อนี้สิโชว์ สิลองของมื้อนี้
สิลองของ
จักสิได้หรือบ่ได้
ต้องได้
หาได้เจ็บโตอีกแล้ว อยู่ซื่อบ่เป็น
มึงเบิ่งเด้อเมียะ
นี่น่
มา หน้างอลงงอ
เบิ่งเลยน่
ะ ก็อยู่คนละตูบแล้วเนาะ เธอก็อยู่ตูบพี้
ตูบขี้เป็ดพี้ ก็ไปซักในห้องก็ได้เด้อพี่
บ่ได้ ผมจะซักอยู่ในนี่
เออ
ให้คนเห็น
บ่แล้ว หลายคนมันจั่งม่วน
ผู้ถืกซักมันบ่ได้ม่วนเด้สิบอก
หาเรื่อง
ซักผู้เดียวมันบ่มีทางเว้าได้ ซั่นเฮาก็ไปซักอยู่ห้องแอร์พู้นล่ะวะ
เนาะ เออ พู้นเฮ้ย เปิดบ้านพักเลย เปิดบ้านพักอยู่ลุ่มพู้น
คืนหนึ่ง 50 60 พัน แสนหนึ่ง
คืนละแสน บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ว่ากับเมียสิได้อยู่ ไปบ้านพัก
ไปผู้เดียวก็ได้อยู่
ไปผู้เดียวบ่ได้เด้
ได้
ตาแดงมันหาย
เดี๋ยวมันเห็นมันฮู้มันหายแม่นบ่
โอ้ ลืมชวนพี่เพ็งว่า เพ็งบ่มาบ่
โทร
โทรหาดู
หากูโทรหา
โทรหา ข่อยได้ชวนนี่คือเนาะ ชวนว่า
เดี๋ยวกูโทรหา
เออ ชวนว่าเฮือนข่อยเนาะ
เฮือนไผก็อยาก
กินกะบ่ชวนแล้วก็ว่า
เฮ็ดหยัง
เออ แดดบ่ แป๊บนึง แป๊บนึง เฮ็ดหาหัวหน้าใหญ่ก่อน ฮ้องหัวหน้าใหญ่แหม
เอิ้นหัวหน้าใหญ่มากิน ฮ้องหัวหน้า
หัวหน้าใหญ่
เอา เอิ้นมา เอิ้นมา
อันนี้บ่
หัวหน้าใหญ่โตนี้ แม่นบ่
นี่แหละพี่น้อง พากันย่างปลาอยู่ข้างหนองบ่าวม่อนนี่แหละพี่น้อง สุกไปเฮ้ย เฮาหิวข้าวเด้
เด้ ส่ำนี้แหละ
โอเคพี่น้อง เดี๋ยวค่อยไปติดตามชมตอนกินแล้วกันเนาะพี่น้อง ปิ้งปลากินกับส้มตำ หอมๆ ไปกินด้วยกันทุกคน เดี๋ยวรอให้สุกก่อนเด้อ เอ้ย เป็นตาแซ่บเลยพี่น้อง ใส่จานเลย ยังหิวข้าว ใส่
บ่ทันแล้วบ่เวียกนะ
มาเด้อพี่น้อง ปิ้งปลาหอมๆ
สั่งใบให้เด้อ 30 โล เอาจักโลก็เอาแต่ใบอันนั้นบ่
พอบ่เฮ้ย โอเค ไปๆ พี่น้อง ไปกินตำกัน แล้วก็ปิ้งปลาพี่น้อง เผาเอาโลดนะเฮ้ย โตใหญ่นะ เอ็งว่า
กะเผาเลยเด้
มาเลย มาเลย ชิมเลย
ใช้ก่อน เค้กมาให้ลูกกินนะ บ่กินลูก อันนั้นมันเปื้อนได้น่ะ มันน้ำย้อยใส่เสื้อ ไปเบิ่งหนังไป
ลุงเจ็บมาบ่
ปลานี่คาวเนาะ
คาวเดียวเบิด
ปิ้งไปเรื่อยๆ นะ มันแล้วก็ลงตึกเอา
ฮะ
กระชากเอาอะ
แล้วก็
อ้ายน้องดีกว่าผู้สาวเนาะ มาเฮ็ดนานำบ่ผู้สาว ว่าแล้วมึงเมือ มึงคือบ่เมือกินข้าวนำเฮือนผู้สาวผู้สาว
มื้อวานผู้สาวมาหื้อข้าว บ่มาหื้อซ่อย
เออ
เนาะ
ถ้าเขาถามหาผู้ตัดอยู่
<laughs> สาวว่าจักผู้ใดตัดเด้
เออ
มัดบ่เป็นเด้
บอกว่าตัด ตัด ตัด ตัดถิ่ม ตัดถิ่มโลดตั้ง แม่บ่ได้มัดเนาะ
กินเลยนี่
เอาโลดนะ เขาบ่ได้มัด เขาสิตัดเอา
เด้อพี่น้องเด้อ กินแล้วนะ กินข้าวนะ แซ่บอีหลี โอ้ย ผู้ถ่าตำบักหุ่งบ่แม่นเป็นบักหุ่งแล้วบ่
โอ้ย เผ็ดแล้ว
ปลาตำบักหุ่งพี่น้องมาเด้อ พี่
มา
เฮ้ย คนสิเจ็บโตนั่นมาเลย
หาเริ่มเจ็บ
ลุยเลย
มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ ตำบักหุ่งตำบักหุ่งแซ่บๆ
มาเด้อ
ว่าซั่น
แซ่บๆ นัว
ๆ คันว่าซิมมาแซ่บเลย
แซ่บแล้วเฮ้ย หิวข้าวแล้วได้นี่ เดี๋ยวพี่น้องกินปลาตำบักหุ่งมากิน เดี๋ยวเฮ้ย
ใช้ช่างเด้อ
ช่างเตรียมหูบ่มีตักให้ลูก
ช่างเตรียมหูอยู่
เผ็ดได้น่ะ
เป็นแบบมืดๆ จังหน่อย
มา มาพี่น้อง
มาให้กินเนี่ยปลาน่ะ
แซ่บ
หัวมันนี่เปลี่ยนใหม่นะเว้ยนี่ มันสามเปลี่ยนเนี่ย เจ็บแขนแหละ พันแขนไว้ซื่อๆ
โอเค โอเค
น้อยเฮากินผู้เดียวนะ
เบิดอยู่บ่ลูก
อันนี้ผู้บ่าวยังไม่ลูกอ่ะ
บ่มีตัวหา ไปนั่งไปกินแค่ไป
มีแต่ลูก
เออ แล้วไปเอา
บ่มีแม่
เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานไว้
เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน
เออ ซ้อมมาที่ลูกตัวเองว่าซั่น หาเลี้ยงบ่ได้อยู่
พ่อเฒ่ามาหามาคัน
พ่อเฒ่าเอ้ย
หาอยู่หากินนะ
พ่อเฒ่าใหญ่นี่นะ ใหญ่เด้นี่ สมชื่อ
ใหญ่ดี
เฮานี่กันพ่อเฒ่ามาเฮือนข้าวง่วง
คันอันเป็นหลานมาน่ะ ก็คืออยู่
หลานก็โทรมาอยู่เมื่อกี้นี่ เขาบอกมาบ่ทัน
เอ้ย
เด้อโทรหา ขึ้นมาเขาอยู่เด้อ
เออ ขึ้นมาไหม นำเขา ก็สิให้ยาดมอันนึง
ไปโรงเรียน
หาในหน้าก็สิให้อันนึง สาวก็ให้อันนึง ลูกก็อยากก็อย่ามัน
จบไปเลย ไปยังไงนะ
กินน้ำต้มเด้อพี่น้อง ว่ากับติดเดียว
โอ้ยสิ
น้ำต้ม อยากมีข้าว บ่แม่นหยัง มีข้าวบ่ายโมง.
ตัวมันแซ่บ เอาบ่ลูกปลาค่
อ ค่อใหญ่ ตากแดดมื้อวานนี่ ป๊าด
เป็นไง
จนดำข่อย
จนสิเป็นลม
ว่าสิไปอยู่วาน
โอ้ย อย่าเว้าเถาะ ผู้สาวขนข้าวอยู่ในแดนเบิ่งอยู่สิเห็นอยู่
เอ้ย ไปมื้อนั้นบ่เกลียดแต่มื้อนั้น
ดีแล้ว ดีแล้วมันบ่ไปนะ ดีแล้ว
นี่พอดี
มันจั่งบ่มีผู้แย่งผู้สาว
มันบ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเลยเนาะ ผู้สาวจั่งสองคนพู้น
ไอ้นี่นะ
น้องแต้มกับน้องดา
เอาเบิดสองเลยบ่
ได้เลยเนาะวาน แล้วแต่มากินข้าวเพราะว่าบด
คันแม่นเฮาบ่อยากนอนนะ พาลงแต่บ่ายโมงพู้น
โอ้ย
เฮานอนซื่
อ คันฮู้ผู้สาวไปเบิดหลายปานนั้นเฮาก็ไปแล้ว
เพิ่นก็น่าสิเบิ่งในคลิปนะ สาวมาแซวๆ แตกชวด
แม่กินบ่ตำแม่
แม่บอกว่าแค่นี้บ่พอดอก
สิดังนำหลานข่อย ลูกข่อยเขาในนั้น น้ำสิใหญ่นึง
อันใด
หัวจุก แกตีเลยนะ แนวกะติเขาตะกี้ ลูกพ่อผู้ใหญ่
กะตีบ่
หัวจุก
ตำมั่วหรือตำข้าวปุ้น
กะแม่ กะแม่
ขายกันอยู่หั่นน่ะ ตัว 2-3 พันเลยนะ
ตำมั่วหรือตำข้าวปุ้น
ตำข้าวปุ้น ถ้าตำปลา ตำอยู่ปลา
หั่นแล้วเป็นนี่ หั่นเขาสั่งตำมั่วเฮ็ดนี่
เดี๋ยวลุงกินแล้ว ลุงสิลงไปงมหอยอยู่ เห็นบ่
ตำมั่วบ่ข้าวปุ้นซั่นน่ะ บอกเขาเจ้า
เขาสิใส่หยังบาด
มีใส่เนาะ
คุ้มไปนั่นนี่ หาไม่ใช้เงินดอก เอา 2,000 เนาะ เอาเท่าไหร่วะ เท่าไหร่
ไม่ 5,000 ก็ได้
เอาไป เอาธรรมดาเลย เอา 5,000 เนาะ
พ่อแต่อันประคำไปโรงเรียนยังบ่ได้มื้อ 5,000 เลย
ได้มื้อ 1,000 กีบมา
แซ่บบ่
ได้ปลาบ่ 10 โตให้ 20,000 ขอ 20,000
ถ้าว่าแล้วต้องไปหาเอื้อยสัน
ฮอดพุ้นแหละ ถึงงานพุ้นนะ
ฮะ
เอาปลานะ
เอ้า บ่ได้ปลาก็ต้องไปหาเอื้อยสันตั๊ว
เออ ลืม
เทื่อหน้ากูสิ
คือนะ มากินปลา ไปซื้อปลา ต้องได้กินนะ ข้าวแห่ซื้อนะ ที่ลงเอง
นั่นน่ะบ่
ที่หน้าที่ตามาเฮือนได้กินปลา
กูบ่กินดอกปลา เปลี่ยนใจ กูกินเป็ด
เป็ดอะ
หาน้ำฮ้อนไว้แล้ว
แล้วเปลี่ยนใจเนาะ
ถืกเค็มบ่เว้าได้นะบัด ถืกเค็มบ่อยากมันหยัง
ทางอ้อยๆ ไปเนาะ
อีแล้ว คนเจ็บ
เดี๋ยวเว้า กูได้ยินว่ามึงน่ะก็ย่างอ้อมเฮือนสามเทื่อพุ้น จนอ้ายได้ยั่วมา จั่งได้ เกือบแม่งบ่ได้เก็ดได้หยัง
คือกันเบิดไปก็ได้
ห่วย ช้างมันออกฤทธิ์เลยได้นี่
ต้องใช้ช้าง
มันแต้มหูอยู่ใน
แซ่บนะ มากิน
เคยไว้บ่ เคยไว้
ไว้อยู่
โอเคนำเบิดสุขุทุกคน เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศกินข้าวอยู่เฮือนบ่าวม่อน กินปิ้งปลาส่ำนี้ก่อนละกันเนาะพี่น้อง เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ไปแล้วเด้อพี่น้อง สบายดี สวัสดีค่ะ เอ้า คุยกับใครอะ
สบายดี
ไม่รู้เรื่องเลย เอาว่ามึงดู
สบายดีว่าสิ
สบายดีบ่
แล้วลูกเราพังเงินนะ
เอา กินอะไร เอ้า บ่จัก